สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมาม่าต้มยำปลากระป๋องกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันได้เลยนะคะ ตามมาเลย มาม่าหนึ่งห่อค่ะ เรากลัวไม่อิ่มนะคะ เราขอเบิ้ลเป็นสองห่อ แล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ ผักต้มของเราวันนี้ก็จะเป็นคะน้าต้มแล้วก็ผักบุ้งนะคะ ต้มให้สุกค่ะ ฉีกมาม่าใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงจะมีทั้งหมดสี่ห่อนะคะ ฉีกใส่ลงไปเลยทั้งหมดค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบเปรี้ยวๆก็สามารถบีบมะนาวลงไปได้นะคะ แต่พอดีเราไม่ชอบเราก็เลยไม่ได้บีบ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดกระป๋องเลยได้นะคะ ตามด้วยผักต้ม ผักที่เราต้มไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำน้ำร้อนที่ต้มไว้มาเทใส่ หลังจากนั้นเราก็คนนิดหน่อยนะคะ ให้เข้ากันให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ ไว้สักสองนาทีถึงสามนาทีค่ะ หลังจากนั้นเราเปิดฝาหม้อนะคะ พอถึงเวลาได้เวลาแล้วก็เปิดฝาหม้อ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สำหรับคนที่ชอบความเข้มข้นก็เติมน้ำน้อยหน่อย สำหรับคนที่ชอบเจือจางก็เติมน้ำมากหน่อยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ต้มยำมาม่าใส่ปลากระป๋อง สูตรเข้มข้นฉบับลิงบัว สามารถทำกินเองที่บ้านได้ง่าย เวลาก็ประหยัด แถมประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วย สิ้นเดือนแล้วกินแค่นี้พอเนาะ เฮ้อ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกล้วยทับลิงบัวแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย